เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการยกระดับอาหารล้านนาค่ะ กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน 2 นะคะ ได้ยกระดับธุรกิจอาหารล้านนาสู่ตลาดโลกด้วยนวัตกรรมอาหารแห่งอนาคต ที่ห้องประชุมสีจอมทอง โรงแรมชัยนารายณ์ริเวอร์ไซด์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย นายบำรุงสังขาว รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เปิดการฝึกอบรมการแข่งขันทางธุรกิจ สร้างศักยภาพทางการตลาด การพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารแห่งอนาคต และ Gastronomy Tourism ภายใต้โครงการเพิ่มขีดในการแข่งขันการเกษตรระดับภูมิภาค ยกระดับการแปรรูปสินค้าเกษตรสู่สินค้าเกษตรพรีเมียม กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน 2 ผ่านกิจกรรมพัฒนาอุตสาหกรรมและธุรกิจอาหารแห่งอนาคต โดยมีนายนรศักดิ์ สุขสมบูรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนองค์กรภาคเอกชน และผู้ประกอบการจังหวัดเชียงราย พะเยา แพร่ น่าน ร่วมกิจกรรม
สำหรับการจัดโครงการพัฒนาอุตสาหกรรมและธุรกิจอาหารแห่งอนาคตค่ะ เพื่อเป็นการพัฒนาขีดความสามารถเชิงธุรกิจของผู้ประกอบการเกษตรกรในอุตสาหกรรมและธุรกิจอาหาร รวมทั้งพัฒนาและยกระดับผลิตภัณฑ์สู่อาหารแห่งอนาคต ภายใต้ BCG โมเดล ตลอดจนสร้างโอกาสและช่องทางการตลาด ให้แก่ผู้ประกอบการและเกษตรกรต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ และทั้งหมดนี้ค่ะคือ
เรื่องของเทคโนโลยีความก้าวหน้าทางการแพทย์ค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิดตัวศูนย์หุ่นยนต์ผ่าตัดระบบใหม่ครั้งแรกในประเทศไทยและอาเซียน ยกระดับบริการแพทย์ด้วยเทคโนโลยีทันสมัย ตอบโจทย์ผู้ป่วยยุคใหม่ด้วยการผ่าตัดแม่นยำ ฟื้นตัวไวและปลอดภัยมากขึ้นค่ะ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เปิดตัวศูนย์หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด New Chapter of Med CMU Robotic Surgery Center ครั้งแรกของไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พร้อมยกระดับคุณภาพระบบสุขภาพไทยด้วยเทคโนโลยีการผ่าตัดที่ทั้งแม่นยำ ยืดหยุ่น และเป็นมิตรกับผู้ป่วย ระบบหุ่นยนต์ใหม่นี้นะคะ ถูกออกแบบให้รองรับกับการผ่าตัดในอวัยวะหลายระบบ ด้วยแขนกลที่เคลื่อนไหวเลียนแบบข้อมือของมนุษย์ แต่ว่าคล่องตัวยิ่งกว่า ผสานกับคอนโซลควบคุมตามหลักสรีรศาสตร์ ผ่านจอแสดงผล 3 มิติแบบเรียลไทม์ ทำให้ศัลยแพทย์ทำงานได้แม่นยำยิ่งขึ้น แม้ในการผ่าตัดที่ซับซ้อนหรือกินเวลานาน รองรับการผ่าตัดในหลากหลายระบบของร่างกาย เช่น ระบบทางเดินปัสสาวะ มะเร็งต่อมลูกหมาก กระเพาะปัสสาวะ ไต ระบบทางเดินอาหาร เช่น มะเร็งลำไส้ใหญ่ หลอดอาหาร ทวารหนัก ตับ ตับอ่อน และน้ำดี เช่น มะเร็งตับ ศัลยกรรมทั่วไป และนรีเวช เช่น ไส้เลื่อน เนื้องอกมดลูก เนื้องอกรังไข่
ทั้งนี้ค่ะ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เริ่มนำหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดมาใช้ในการรักษาผู้ป่วย ตั้งแต่ปี 2555 นะคะ โดยเน้นการผ่าตัดมะเร็งต่อมลูกหมาก และการผ่าตัดมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ โดยหุ่นยนต์ผ่าตัดค่ะไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่เป็นเพื่อนร่วมทีมที่ช่วยให้แพทย์ทำหัตถการได้อย่างมั่นใจ และมีประสิทธิภาพสูงสุด ไปฟังเสียงคณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
สมัยก่อนถ้าผ่าลึกผ่ายากเนี่ยมันจะผ่าตัดด้วยกล้องโดยวิธีปกติ ซึ่งแขนเขาจะขยับได้ไม่เยอะ หรือบางคนก็ใช้การผ่าตัดแบบวิธีเปิด ซึ่งผ่าแบบนี้ทำให้คนไข้มีการเจ็บตัวจากแผลผ่าตัดค่อนข้างมากครับ แล้วก็เวลาเราเลาะด้วยการผ่าตัดด้วยวิธีเปิดเนี่ยจะเลาะเนื้อเยื่อเยอะก็จะมีโอกาสที่จะมีเนื้อเยื่อข้างเคียงก็อาจจะมีการบาดเจ็บบ้าง เมื่อเราใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดทำให้รูผ่าตัดแผลผ่าตัดเนี่ยแผลเล็กเพราะว่าเจาะรูเข้าไปแล้วใช้กล้องเข้าไปส่อง และเวลาเลาะตัดเยื่อเยื่อต่างๆ จะตัดได้แม่นยำชัดเจน แล้วก็การบาดเจ็บต่ออวัยวะข้างเคียงก็จะน้อยมาก ข้อดีสำคัญเลยนะครับก็คือสามารถฟื้นตัวได้เร็ว ขอบเขตการผ่าตัดก็จะมีความแม่นยำและคนไข้สามารถกลับไปอยู่ที่บ้านได้เร็วขึ้น แล้วกลับไปทำงานได้เร็วขึ้นครับ
การเปิดตัวศูนย์หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดในครั้งนี้นะคะ ถือเป็นก้าวสำคัญในการผลักดันระบบบริการสุขภาพให้ก้าวไปสู่มาตรฐานสากล โดยประชาชนจะได้เข้าถึงการรักษาที่มีประสิทธิภาพ ปลอดภัยและลดภาวะแทรกซ้อน และยังสะท้อนว่าเชียงใหม่กำลังก้าวขึ้นสู่เป็นศูนย์กลางด้านสุขภาพ ระดับภูมิภาค ที่พร้อมเชื่อมโลกด้วยนวัตกรรมและความหวังใหม่ของผู้ป่วยทุกคนค่ะ
ก็ปัจจุบันจริงๆการแพทย์ก็ คะพาไปเที่ยวกันที่อำเภอปายกันบ้างค่ะสำนักงานเกษตรจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะเปิดกิจกรรมฤดูการท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านแพมบกอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อยกระดับแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรสืบสานวิถีไทยใหญ่สร้างรายได้ยั่งยืนค่ะ ที่บ้านแพมบกตำบลทุ่งยาวอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายบุญลือธรรมธรานุรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดกิจกรรมฤดูการท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านแพมบกอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชนเกษตรกรในพื้นที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติร่วมกิจกรรมเพื่อยกระดับแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรสืบสานวิถีไทยใหญ่สร้างรายได้ยั่งยืน
ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมสาธิตและกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวดำนาแบบโบราณ การทำไม้กวาดจากใบปุ่มเป้ง การสานตะแล้วจากไม้ไผ่ การทำน้ำพริกคั่วทราย และการทำข้าวส้ม การเก็บผักปลอดภัยจากแปลงจริง ทั้งนี้เพื่อเปิดการท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านแพมบกอย่างเป็นทางการ เพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวและกิจกรรมเชิงเกษตรของชุมชน เพื่อสร้างเครือข่ายระหว่างเกษตรกร หน่วยงานรัฐ สื่อมวลชน และนักท่องเที่ยว และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก และส่งเสริมกิจกรรมอนุรักษ์วิถีชีวิตของท้องถิ่นค่ะ
กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติกันก่อนนะคะ โดยจังหวัดแพร่ค่ะจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ ถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ที่วัดสองแควตำบลป่าแมดอำเภอเมืองแพร่ค่ะ นายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เปิดกิจกรรมปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 93 พรรษา 12 สิงหาคม 2568 ภายใต้โครงการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ ประจำปีงบประมาณ 2568 ของกระทรวงวัฒนธรรม
ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมแก่ประชาชนผ่านการปฏิบัติธรรม ส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนเกิดศรัทธาและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระมหากษัตริย์ไทย และเพื่อเป็นการเทิดทูนสถาบันหลักของชาติอันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 100 คนค่ะ